สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องน้อยๆของน้าน้อยไลฟ์สไตล์อีกแล้วพี่น้อง จากกรณีที่เด็กหญิงชมพู่อายุ 3 ปีหายไปจากบ้านพักอำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม 63 จนไปพบกลางป่าบนภูเขาเหล็กไฟห่างจากบ้าน 5 กิโลเมตร ขณะที่ตำรวจเร่งหาหลักฐานอยู่นั่นก็ได้มีตัวละครเพิ่มขึ้นมาทุกวัน แต่อย่างใดก็ตามพี่น้องต้องรอทางเจ้าหน้าที่ออกมาสรุปคดีอีกครั้งหนึ่ง ล่าสุดพี่น้อง ได้มีการปล่อยคลิปเสียงออกมาสี่คลิปแล้วพี่น้อง ในคลิปเสียงนั้นเป็นเสียงของผู้ใหญ่บ้านที่พูดคุยกันกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง พูดถึงตาชาญและสาวิตรีในวันเจอน้องชมพู่ โอ้ พี่น้องเรียกได้ว่าเป็นคลิปเสียงที่มีประโยชน์ต่อคดีมากเลยพี่น้อง แต่อย่างใดก็ตามก็ต้องรอทางเจ้าหน้าที่ออกมาสรุปคดีอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง ล่าสุดก็ได้มีทีมงานเฟซบุ๊กทีมงานหนึ่งพี่น้องได้โพสต์ภาพล่าสุดของคุณสาวิตรีกันค่ะ ต้องบอกเลยว่าเปลี่ยนไปมาก แตกต่างจากวันแรกที่เจอเลยทีเดียว เพิ่นก็ยังได้โพสต์ข้อความไว้ว่า ในฐานะที่เป็นมนุษย์เหมือนกัน ก็น่าสงสารนางอยู่เนาะ ผอมหน้าเหี่ยวขึ้นมาเชียว กินอิ่มนอนหลับดีไหมแม่ ไม่มีใครทำอะไรแม่เลยนะ มีแต่แม่ทำตัวเองทั้งนั้น ไม่มีใครคิดว่าแม่จะฆ่าลูกตัวเองได้ลงคอหรอก แต่ที่มีคนรุมเกลียดแม่ ไม่ชอบแม่นั่น เป็นเพราะปากของแม่เองล้วนๆ จำไว้นะ เพิ่นว่าเด้พี่น้อง ส่วนว่าทางคดีจะออกมารูปแบบใดนั้น เฮาก็ต้องรอทางเจ้าหน้าที่ออกมาพูดอีกครั้งหนึ่งเด้อพี่น้อง แล้วน้าน้อยก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเด้อที่น้าน้อยเว้ามาข้างต้นนั่น น้าน้อยก็อ่านตามข่าวตามรูปที่เขาได้มาเนาะพี่น้อง น้าน้อยก็บ่ได้มีเจตนาจะล่วงเกินผู้ใด ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการรับชมและรับฟัง ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ